หลายองค์การกำลังประสบปัญหาด้านแรงงาน จากอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ตลาดแรงงานยุคการเปลี่ยนแปลง ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานขององค์การอย่างไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ตลาดแรงงานยุคการเปลี่ยนแปลง ตลาดแรงงานไทยในปัจจุบันมีการปรับตัวอย่างรวดเร็ว ด้วยปัจจัยด้านเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ทำให้หลายองค์การต้องหันมาพึ่งเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น บุคคลที่เป็นแรงงานเองก็ต้องเร่งเสริมทักษะการทำงานในด้านต่างๆ ให้มีความหลากหลายตามไปด้วย ในโลกยุคใหม่ที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว นับเป็นความท้าทายของทุกภาคส่วน ที่ต้องร่วมมือกันหาแนวทางพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยหนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญที่สุด นั่นคือทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งต้องปรับวิถีชีวิตและรูปแบบการทำงานให้เท่าทันผ่านการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ในยุค สี่จุดศูนย์ ทั้งนี้หนึ่งในฟันเฟืองของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือภาคอุตสาหกรรม ซึ่งกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างหนักหน่วง จากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุค สี่จุดศูนย์ โดยเฉพาะการพัฒนาเทคโนโลยีอันรวดเร็วที่ส่งผลโดยตรงต่อตลาดแรงงานในภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ ด้านของการดำเนินงานในองค์การธุรกิจยุคปัจจุบัน จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการสรรหาและคัดเลือกบุคลากร เข้าร่วมงานกับองค์การในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว นอกจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป คนกลุ่มใหญ่ที่เป็นกำลังหลักของคนวัยทำงาน ก็กำลังเปลี่ยนแปลง เมื่อเจนเบบี้บูมเมอร์กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการทำงานในวัยใกล้เกษียณ คน Gen X เริ่มกลายเป็น senior ในที่ทำงาน และคน Gen Y นี่เองก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทในแต่ละองค์การอย่างเต็มที่ ตามมาด้วยคน Gen Z ที่กำลังเข้ามาเป็นน้องใหม่ในอนาคตอันใกล้ คนกลุ่ม Gen Y และ Gen Z หรือเรียกรวมๆว่า Millennial ที่มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันจากคนรุ่นก่อนๆ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีทัศนคติ และมีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน คนทำงานด้าน เอช อาร์ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในยุค สี่จุดศูนย์ พร้อมที่จะเรียนรู้ ทำความเข้าใจ และสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อดึงดูดใจคนกลุ่มนี้เข้ามาสู่องค์การ เพื่อให้เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนองค์การต่อไป
ค่ะ ถ้าเรากำลังจะพูดถึงลักษณะของกลุ่มคนวัยทำงานนะคะ ตั้งแต่ในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนั้นความแตกต่างของมันของมันเนี่ยค่ะมีอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ ถ้าเป็นเราพูดถึงในเรื่องของอดีตนะคะ ลักษณะวัยทำงานของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะเรียนมาทางสาขาวิชาที่ตัวเองจะต้องไปทำงานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินทั้งเรื่องของ เอช อาร์ เองหรือในเรื่องของนิติศาสตร์นะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยค่ะเวลาที่เราเรียนทางด้านสาขาวิชาเนี่ยค่ะเราก็จะออกไปทำงานตามตามสาขาที่เราได้ทำนะคะ คนลักษณะของคนที่ไปทำงานตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะรู้ลึกในสาขาวิชานั้นๆนะคะแล้วก็ในขั้นตอนต่างๆในการที่จะไปทำงานเนี่ยค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะหลังจากจบมาแล้วก็จะไปทำงานในในสาขาที่เราได้ร่ำเรียนมานะคะแล้วก็จะได้มีการเติบโตอะไรในในสาขาที่ที่เขาได้เรียนต่อไป แต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเรามีการแข่งขันที่สูงขึ้นมีเทคโนโลยีต่างๆที่ครอบคลุมเข้ามานะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากนะคะฉะนั้นลักษณะของคนที่ทำงานในปัจจุบันนี้ค่ะจริงๆเราจะต้องมีการปรับตัวอย่างสูงนะคะเอ่อเราไม่สามารถที่จะทำงานในหน่วยงานหรือว่าสาขาวิชาชีพของเราได้อย่างเดียวสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือจะต้องรู้รอบค่ะจะต้องรู้ว่าตอนนี้ บ้านเมืองเขาเป็นยังไงประเทศเป็นยังไงวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไงนะคะการที่เรามีความรู้รอบเนี่ยค่ะมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเจริญและพัฒนาในในสาขาวิชาของเราได้ฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยค่ะสำหรับคนทำงานเนี่ยค่ะลักษณะที่แตกต่างกันก็เลยก็คือจะต้องมีการรู้รอบนะคะไม่สามารถจะรู้ ในสาขาของเราได้อย่างเดียวแล้วจะต้องรู้กว้างขึ้นนั่นเองอันที่สอง ลักษณะที่สำคัญอันนึงเลยก็คือจะต้องมีทักษะที่เพิ่มขึ้น หลายๆครั้งเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าโลกมันแคบขึ้นเนาะเวลาที่เราพูดถึงโลกแคบขึ้นเนี่ยหมายความว่ามันมีการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วนะคะฉะนั้นทักษะภาษาสำคัญค่ะสำหรับคนวัยทำงานนะคะนอกจากรู้กว้างแล้วก็จะต้องมีรู้เรื่องของภาษาสามารถติดต่อได้นะคะก็จะมีสิ่งที่ plus ตัวเองขึ้นไปได้นะคะแล้วก็จะช่วยทำให้งานราบรื่นไปได้นะคะในส่วนที่สามที่อยากจะบอกก็คือเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะถ้าคุณสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ไหมตอนนี้ basic ได้ไหมรู้ได้ไหมแอปพลิเคชันต่างๆฉะนั้นหน่วยงานหรือสถานประกอบการหรือบริษัทเองเนี่ยค่ะเขาก็จะมองเรื่องนี้เป็นหลักว่าเวลาที่เราพูดคุยกันแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ยเขารู้กว้างไหมเขามีทักษะไหมหรือว่าเขาสามารถได้ภาษาสามารถติดต่อได้ไหมนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ คนทำงานในในยุคปัจจุบันแต่ว่าสิ่งตรงนี้ค่ะ โลกของเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆฉะนั้นกระบวนการพฤติกรรมของคนก็จะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้นข้อแตกต่างระหว่างอดีตและปัจจุบัน คิดว่าในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยค่ะคนวัยทำงานก็คือจะต้องมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะและมีทักษะที่จำเป็นแล้วต้องเทคโนโลยีก็สำคัญค่ะสำหรับคนวัยทำงานยุคปัจจุบันค่ะ